สวัสดีครับผม นั่งเพิ่น นั่งเข้าทรงเนาะครับผมนี่เด้อครับเพิ่นสิเฮ็ดหยังเนาะนี่โอ้สบายแท้เก็บอะโวคาโดนี่ พี่น้องเฮาหยุดบ่ครับผมมื้ออื่น ทั้งผมหยุดเด้อครับผม หยุด วัน ศุกร์เสาร์เลยเนาะครับผมหยุดสองมื้อเลยจักวันหยังดอกผมก็บ่จัก โอ้ เพื่อนๆเฮาหยุดอยู่บ่ครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม ที่ เป็นกำลังใจให้กำลังใจ ในงานเฮาเนาะครับผมทั้ง ทั้งคนที่อยู่สู้ต่อเนาะครับผม ทั้งคนที่อยู่สู้ต่อแล้วก็ <coughs> คนที่กลับเนาะครับผมเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับผม โอ้เฮ็ดหยังเนาะนี่
รอเวลาเลิกงาน
รอเวลาเลิกเพิ่นว่ารอเวลาเลิกเนาะครับผม แต่งยาน สงสัยยาน ใบอะโวคาโดบ่งามเนาะครับผม ก็เลยแต่งให้แต่งให้ นายจ้างเนาะครับผม ก็สู้ๆกันไปเนาะครับผม อะโวคาโดก็ หลายอยู่เนาะครับผมเก็บอีกเป็น พันนี้เก็บอีก เดือนนึงจักสิแล้วบ่แล้วเนาะครับผม พันนั้นเอ็ดติ่งเกียว จักเอ็ดติ่งเกียวบ่ครับผมนี่ เก็บอีกเดือนนึงจักสิแล้วบ่แล้วดอกเนาะครับผม หลายเนาะครับผมหลายคนบ้านเพิ่นก็มาเก็บซอยนำเนาะครับผม เก็บซอยก็โอ้เป็นสิบยี่สิบคนพุ่นแล้วครับผม มี ทั้งวัยรุ่นมีทั้ง ผู้เฒ่าเนาะครับผมมาเก็บซอยก็ได้ โอ้สบายคักแท้บลใบนี่ก็ได้โอ้ โอ้ <laughs> หยิบก็หลุดหนมือเนาะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้เด้อครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะครับผม บ๊ายบายเนาะครับผม